ไหนดูดิ กลับมาแล้วเหรอโบนี่การฝึกเป็นยังไงบ้าง ก็ดีได้ออกแรงบ้างรู้สึกดีขึ้นเยอะ แต่เราต้องใช้หุ่นฝึกซ้อมชุดใหม่ของเก่ามันช้าไม่ทันใจโปรแกรมฝึก ของฉันนั่นแหละ ข้อไหนดีจอน
อืม
เราต้องชมใช่ไหมแล้วตามหลักเกมจีบสาวอ่ะ
อืม ตามหลักเกมจีบสาวค่าซ่อมเท่าไหร่
<laughs> เออมันต้องชมดิเออ อืม นี่ไงมันแบบมีเขินไป ใช่ต้องตามหลักเกมจีบสาว อืม มันก็ต้องชมไว้ก่อน โอเคแล้วไงต่อ มีฉากจบอะไร อ๋อถ้าเรามาขนาดนี้เราเน้นต่อสู้แล้วมั้งฉากจบแรก ต้องคำไปที่ร้านแล้วมั้ง สำเร็จงานนักสู้ข้างถนนเหรอ ไหนเด็ก อ๋อนี่ไงนักสู้ข้างถนน อะไรค้างอ่ะ ทำไมเลือกงานไม่ได้ เออนี่ไง ซ่อมบำรุงระบบ นี่ได้เยอะสุด ได้เยอะแล้วก็งานนี้ไปโอ้มันช้ามาก พวกนักเลงมาหาเรื่องกันอีกแล้วอันตรายจังนี่มันร้านอะไรกันครับนี่ ก็แค่พวกกุ้ยจับกลุ่มกันแล้วป่วยจูนีเบียว ไม่ได้ใช่ไหม ได้ประกาศให้โลกรู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่ กลับออกไปทำงานแล้วแหละไว้ไหว เอ๊ะ เรื่องมันก็ไม่มีอะไรมากเลย เค้กวันเกิด เทลิเทลิ นี่อะไร เค้กวันเกิดอ๋อเค้กวันเกิดฉันเอง หน้าจอมาดูกาชากันดีกว่า เสียง Blue archive มันอยู่ไหน นี่อะไร ไม่ใช่ อันไหนวะเนี่ย ไม่เจอ
人間がここに来たのは数千年ぶりだな。
เจอแล้ว ฮัลโหลจอนะยังอยู่ไหมในพร้อมแล้วหรือยัง
なんだかこんなセリ
อืม ไม่อยู่ไม่
เนี่ย เนี่ยอันนี้มันซื้อหนึ่งได้สองมันเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นคน มันแพ็คหนึ่ง ซื้อหนึ่ง ซื้อหนึ่งได้สองเปล่าวะ หรือมันยังไงนั่นน่าจะเหมือนเจเว่นไนท์ปะ ตัวเดียวแต่สองคนน่ะ หรือเปล่า อ๋อคนละคนนะน่าจะคนละคน พร้อมอย่างจอน ฮัลโหล จะกดแล้วนะ เอ๊ะ มันไม่ได้แพ็คอะมันคนละคนน่ะมันนับเป็นคนละคน คนหนึ่งสามดาวคนหนึ่งสองดาว
ใช่นะสิ
มีหัวมันมีสองพีอ่ะหนึ่งพีอ่ะ เนี่ย เอ๊ะเอาไป เดี๋ยวเปลี่ยนสกรีนไม่ได้ยินเสียง มีแววมีแววเงียบกิ๊บ โอ้โหเงียบกิ๊บเอ้ยอย่างน้อย2ดาวอ่ะต้องมา
怪我をされた方はいらっしゃいますか？本の中の物語のよう。
正義実現委員。
ไม่
ご主人様と一緒に。ミレニアム学園。美食研究会でわかる。
เฮ้ยอย่างน้อยเสื้อชมพูมาด
最高のご奉仕を上。ごきげんよう。
ิ ไอ้โคคิเกโยนี่ไม่เอา
クドミセリカよ。
มัน rate up จริงปะวะ
クドミセリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、
เอ้ยมัน rate up จริงปะวะ
真面目にやってよね。
<laughs> ทำไมมันดูแบบแปลกวะเนี่ยทำไมมันเงียบกิ๊บอะ มาอีก10ดิ โอ้โหมันไม่มีประกายเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้มาแค่2เอง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
อ่ะ skip ดิ
私がすぐに駆けつけますよ。
โอ้โห ดอนกลิ่นเกลือ มาได้กลิ่นเกลือว่ะ ฮัลโหลอัพ patch แล้วหรือยัง นี่ฉันอัพ patch จริงไหมเนี่ย เกมมันลืมอัปเดต patch ให้ฉันหรือเปล่า ยังไงต้องเหมือนเดิมไหม GG ไม่ช่วยอะไรเลย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
โอ้โหหน้าเดิมล้วนๆน่ะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ฉันว่ามันไม่ใช่แล้ว
今日はどんな冒険に出かけますか？
อ่ามันต้องมีการแก้เคล็ดแล้วอาจารย์
アリスは一緒に旅立つ準備ができています。
มันต้องเอา มันต้องใช่มันต้องเอาฟูบุกิมายืนยิ้มนะ ไม่ฟูบุกิมันชิโรโกะ แต่เราเล่น ฝ่ายประชาสัมพันธ์มัน รับสมัครนักเรียนยังไงให้มันมีแต่นักเรียน
小さいからってなめないで。
นักเรียนเดิมๆเอ้ยนี่ไง
将来性はものすごいんだから。
ได้แล้วคนหนึ่งย้อนมาแล้ว สองดาวมาแล้วนอนนอนนอนหูแมวติดเกม เหลือ3ดาว เหลือหัวเขียว เสื้อเขียว โอ้โหมันจะไม่เหลือไว้ให้หน่อยเลย จะหมดตัวไม่ได้นะ เอ้ยหน้าต่างลุงมันเป็นยังไง จัดไปเบิ่มเบิ่มคือลือไป โอ้โหคนแรกเลยว่ะลุ้นตั้งแต่แรกเลยก็มา ยังไง อ่านไม่ออกบทพูดแม่งเอ้ยเอ้ยใช่แหละโอ้
最高のプレイで
ยโอเค
先生をお手伝いしますね。
เอ๊ะปิดงาน
ใช่ โอ้โหตรงเรทว่ะคุณเราบอกแล้วเกมที่รักเรา
試練が怖い時、
ที่เหลือก็ข้ามได้เลย
苦難に負けそうな時、
ไหนเดี๋ยวเอาไปลอง
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ไม่รู้ว่า skill อ่ะมันแบบต้องเอาไปยืนคู่กันหรือเปล่า ไปลอง
ドンドン。
เดี๋ยวดูก่อนว่า ว่าไปน้
ドンドン。
อนสายอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วแค่เราเอาเพื่อนมายืน แค่เราจะเกมอะไรก็ตามมาก่อนเปิดกาชานะ
トップ先生、
มัน
様々な授業。
แบบต้องแบบเอาไว้ฝูอะมายืนยิ้มอะแล้วเรทมันจะดี ไหนดูหน่อยดิน้องชอบบ้านอะไรเป็นภูเขากระสุนเหลืองเหรอ เอ้ยใช้ตีบอสเลยป่ะเนี่ย เอ้ยน่าใช้ตีบอสตัวนี้เลยป่ะเนี่ย บอสมังกือ เฮ้ยอัพดิ
もっと大人になりたいです。そしたらもっとみんなや先生の力になってあげられるはずだから。
โอ้โหของมัน ไปเยอะเนี่ย อ่ะไม่พอ ขืนอัพของทั้งที่ไม่ค่อยก็จนนะตรงนี้ ของมันก็ drop ยาก drop เย็นเหลือเกิน แล้วดูน้องสาวดินั่นนี่น่าจะเป็นน้องแหละ เสื้อเขียวน่าเป็นพี่ โอ้นี่ก็น่าปั้น เดี๋ยวคุณพี่ไปลอง มันน่าจะขึ้น recommend ในน่าเป็นตัวตีบอส
ドンドン。
ไหนลอง very hard
キボトスで行われるさまざまな事件の数々を
เอ้าอ๋อวันนี้ตีไปแล้วต้องรอพรุ่งนี้ไม่เป็นไรถือว่าได้ตัวละ
シャーレに担当してほしいのです。
โอเค